สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับfasai Channel ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันนี่ อันนี้คือที่เราทำไว้แล้วนะที่การทำกันนะคะ อย่างแรก ไข่4ฟองตอกลงไปเลย โอเค อืช อืชะ เย้ ตอกได้2ฟองแล้ว ไข่ใบที่3เอา อ้าย เนาะใบที่4เริ่มได้ yes แกะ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  ชะเย่ ไข่4ฟอง นี่นะคะต่อไปก็ผงชูรส ชึบ ก็ใส่ประมาณ4ช้อนโต๊ะนะคะ1 2 3แล้วนี่ก็ ที่4 4ฟึบ โอเคต่อไปกะปิค่ะเต็มเลย ความจริงอ่ะเราหาอันใหญ่แล้วอันใหญ่หมดเราก็เลยต้องใช้อันเล็กอันเล็กยังเหลือเยอะเลย ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะก็พอนะคะหรือครึ่งช้อนก็ได้ เอา ถ้างั้นก็ต้อง ทำไงดีอ่ะ รู้แล้ว นี่เกลี่ยลงไปก็แล้วกัน วัสดุอะไรที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ไปนะคะ ส่วนผสมมาจากครัวทั้งนั้นเลยค่ะ ต่อไปน้ำตาลนะคะ ต่อไปนั่นก็คือน้ำตาลไม่ฟอกสีค่ะ นี่เนาะเราก็ใส่ไปประมาณ4ช้อนเนาะ อย่าให้กองเป็นภูเขานะคะ1 2 3 เราก็จะเทอย่างระวังนิดนึงนะคะ4เพราะว่ากลัวน้ำตาลหกหมดเลย แล้วก็น้ำปลาเนาะ กลิ่นจะติดมือไหมเนะ น้ำปลา4ช้อนนะคะ ตืดตืดตืด1 2 1 2 1 2 1 2โอเค นี่เนาะใส่เสร็จแล้วเราก็ คนกันเลยค่ะ คนเลยนะคะคนให้เข้ากันเลยนะคะ คนไปจนกว่ากะปิจะละลายนะคะ แต่ถ้ากะปิเนี่ยละลายช้าเนี่ย ก็ให้บี้บี้มันหน่อยนะคะตีไปเลย ตอนนี้หากะปิไม่เจอค่ะ เราก็คนไปจนกว่าสีมันจะน้ำตาลน้ำตาลนะคะแล้วเราก็ตักดูขึ้นมาว่าน้ำกะปิเนี่ยละลายหมดหรือยัง ปิ้ง นี่นะคะนมเปรี้ยว ใส่ประมาณ1ขวด เนาะ เอา รูไม่ได้ อุ้ยรู เจาะรูให้ใหญ่ๆเลยนะคะ ชุบเทไปเลย นี่นะคะเทไปเลยค่ะ คนนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว น้ำเนี่ยเราใช้เป็นน้ำอะไรก็ได้นะคะน้ำกรองน้ำสะอาด น้ำประปา ก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ ต่อมาเด้อ yes ได้แล้ว ต่อมา เราก็จะทำ5ขวดนะคะ อย่างแรกเราเอากลวยมาเลย ใส่กลวยเข้าไป ถามว่าใส่กี่ช้อนนะคะใส่1ช้อน1ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เราก็จะระวังหน่อยเนาะเพราะว่า กลัวหกมากเลยเย้ เราก็ ปิดฝาเอาฝา อ๋ออยู่นี่ ต่อไปก็ปิดฝานะคะ แล้วก็เขย่า เขย่าเลย เขย่าเลยนะคะแต่ไม่ต้องเขย่านานมากนะคะ เสร็จไป1ขวด ชุบต่อไปขวดที่2ทำแบบนี้ จนหมดเลยนะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นสีขาวๆอย่างนี้ และเราก็เขย่า เขย่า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 โอ๊ยมึนหัว เอ้ย ขวดที่2เสร็จไปแล้ว ขวดที่3เอ้ย เปิดยากจวง ใส่ไปเรียบร้อย แล้วก็เทเลย ยกขึ้น เทเลย <laughs> เทไปเลยนะคะ ให้หมดนะคะ ต่อไปก็ทำการ หาเหย่ารอบที่3ให้เหย่ารอบที่3เลยนะคะ เสร็จไปเป็นขวดที่3ขวดที่4มาเลยมาเลยเอ้า ลืมใส่โอ้ มึน เริ่มเทเลย <laughs> ฉิบ โอเค เสร็จไปเป็นขวด เอ้าลืมเขย่าโอ้ ชึบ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 เสร็จไปเป็นขวดที่4แล้วก็ขวดที่5ขวดที่5เนาะ เริ่มการเท ทุกวันนะคะ หลังจากนี้ทุกวันนะคะ เราต้องมาเขย่าขวด เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็วางไว้ในที่ที่แสงแดด ส่องถึงนะคะแบบนี้เลยนะคะ เขย่าทุกวันนะคะ เพื่อให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผ่านไปแล้ว1 เดือนกัน Let's go เมื่อครบประมาณ1 เดือนแล้ว จะเป็นสีแบบนี้นะคะ แต่ถือน้ำไม่ได้เมื่อย <laughs> นี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผ่านไปแล้ว1 เดือนกว่าๆนะคะ
ไปเลย
และตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย